อาทิตตปริยายสูตร ฉบับแปล เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหรติ ขยาสีเสสัตถิงภิกขุ สหัสเสนะ ตัตตระโขภควาภิกขูอามันเตสิ ข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้ว่า ในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับยับยั้งอยู่ที่ตำบลขยาศีสะ ใกล้แม่น้ำขยา พร้อมด้วยพระภิกษุประมาณหนึ่งพันรูป ในการครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเตือนสติภิกษุเหล่านั้น ตามพุทธภาษิตของพระองค์อย่างนี้ว่า จักขุงภิกขเวอาทิตัง รูปาอาทิตา จักขุวิญญาณังอาทิตัง จักขุสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอาทิตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตาเป็นของร้อน รูปทั้งหลายเป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางตาเป็นของร้อน การสัมผัสทางตาเป็นของร้อน ความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยตาสัมผัสรูปเป็นปัจจัย จะรู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือสุขไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตัง ร้อนเพราะอะไร อาทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด แก่ และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ คับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่าเหล่านี้เป็นของร้อน โสตังอาทิตัง สัทธาอาทิตา โสตะวิญญาณังอาทิตัง โสตสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยะ อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง หูเป็นของร้อน เสียงเป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางหูเป็นของร้อน การสัมผัสทางหูเป็นของร้อน เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยหูสัมผัสเสียงเป็นปัจจัย จะรู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตตัง ร้อนเพราะอะไรเล่า อาทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด แก่ และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ คับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน คานังอาทิตตัง จมูกเป็นของร้อน คันธาอาทิตตา คานวิญญาณังอาทิตตัง คานสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังคานสัมผัสสะปัจจายะ อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอาทิตตัง กลิ่นทั้งหลายเป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางจมูกเป็นของร้อน การสัมผัสทางจมูกเป็นของร้อน เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยจมูกสัมผัสกลิ่นเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตตัง ร้อนเพราะอะไรเล่า อาทิตตังราคะคินา โทสัคคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด แก่ และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ คับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอาทิตตัง ลิ้นเป็นของร้อน รสทั้งหลายก็เป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางลิ้นเป็นของร้อน การสัมผัสทางลิ้นเป็นของร้อน เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยลิ้นสัมผัสรสเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตตัง ร้อนเพราะอะไร อาทิตตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด แก่ และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ คับแค้นใจ เรากล่าวว่านี่เป็นของร้อน กายโยอาทิตโต โพธัพพาอาทิตตา กายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอาทิตัง กายเป็นของร้อน สิ่งที่มาถูกต้องกายเป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางกายก็เป็นของร้อน การสัมผัสทางกายเป็นของร้อน เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางกายเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตตัง ร้อนเพราะอะไร อาทิตตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิดแก่และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ คับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตา มโนวิญญาณังอาทิตตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง ใจเป็นของร้อน อารมณ์ที่เกิดกับใจก็เป็นของร้อน ความรู้อารมณ์ทางใจเป็นของร้อน การสัมผัสทางใจเป็นของร้อน เวทนา ความรู้สึกอารมณ์เสวยอารมณ์นี้เกิดขึ้น เพราะอาศัยการสัมผัสทางใจเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้นก็เป็นของร้อนที่ใจ เกนะอาทิตตัง ร้อนเพราะอะไรเล่า อาทิตตังราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ร้อนเพราะไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิดแก่และความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก จักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้สดับฟังแล้ว ย่อมเห็นอยู่อย่างนี้ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายตา ย่อมเบื่อหน่ายรูปทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายในการเสวยอารมณ์ทางตา ย่อมเบื่อหน่ายในการสัมผัสด้วยตา เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางตาเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา คือความรู้สึกนั้นๆ เพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายหู ย่อมเบื่อหน่ายในเสียงทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางหู ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในการสัมผัสทางหู เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางหูเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา คือความรู้สึกนั้นๆ เพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน คานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ คานวิญญาเนปินิพพินทติ คานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังคานสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายจมูก ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่ายในการแสวงอารมณ์ทางจมูก ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในการสัมผัสทางจมูก เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางจมูกเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา คือความรู้สึกนั้นๆ เพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน ชิวหายปินิพพินทติ ระเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายลิ้น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายในการเสวยอารมณ์ทางลิ้น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในการสัมผัสทางลิ้น เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางลิ้นเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา คือความรู้สึกนั้นๆ เพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน กายสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายในกาย ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่ถูกต้องทางกาย ย่อมเบื่อหน่ายในการเสวยอารมณ์ทางกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในการสัมผัสทางกาย เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางกายเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา คือความรู้สึกนั้นๆ เพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน มนัสสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนนิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปจายะอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่ายใจ ย่อมเบื่อหน่ายในธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ย่อมเบื่อหน่ายในการเสวยอารมณ์ทางใจ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในการสัมผัสทางใจ เวทนาความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางใจเป็นปัจจัย รู้สึกเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนาคือความรู้สึกนั้นๆเพราะมันเป็นเหตุทำให้ใจเร่าร้อน นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตสมิงติวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด ไม่ยินดี เพราะสิ้นกำหนัดไม่ยินดี จิตก็หลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้น ญาณก็ยังรู้ว่าจิตพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์บริสุทธิ์หมดจดอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้กระทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจัปปนะเวยากรณัสมิงพัญญมาเน ตัสสะภิกขุสหัสสสะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสธรรมอันเป็นเหตุให้ใจเร่าร้อน โดยปริยายอันนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นต่างก็มีใจยินดีชื่นชม ในพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เมื่อตรัสเวยากรณภาสิทธิ์ละเอียดพิสดาร ในธรรมอันเป็นเหตุให้ใจเร่าร้อน ขณะนั้นแล ภิกษุหนึ่งพันรูปนั้นก็พ้นจากอุปาทานทั้งหลาย จิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นดังนี้แล